โยชิเคลียร์ชัด ล็อกมงจริงไหม บอกเลยตรงนี้ว่าล็อกจริงค่ะ นี่ค่ะ น้อง Sport Air รุ่นฮิตทรงถังที่จับใจคนไทยทั้งประเทศ มาพร้อมกับ ห้า โทนสีสุดชิค match ง่าย สวยฉ่ำไม่ซ้ำใคร อย่างน้องสีดำประกบลุคนี้ของคุณโยชิ queen มาก โยชิ เธอมันเลิศ ส่วนไซส์เนี่ยมีให้เลือกถึง สอง ไซส์ไซส์ยี่สิบ นิ้ว ใบกระทัดรัดพกขึ้นเครื่องสบาย หรือจะเป็นไซส์ ยี่สิบเก้า นิ้ว ใบใหญ่จุของจุใจได้จุกๆ ภายในกว้างมาก มีซิปปิดรอบแบ่งสัดส่วนแต่ละฝั่งชัดเจน ด้านข้างมีที่แขวนของออกแบบมาเอาใจสายแบกโดยเฉพาะ แถมมีที่จับสามด้านรอบกระเป๋าใช้งานสะดวกมาก แล้วรุ่นนี้เนี่ยแข็งแรงสุดๆ มีมุมกันกระแทก ล้อหมุนลื่น ล็อกล้อได้ด้วย และสามารถรับน้ำหนักได้ถึง แปดสิบ กิโล คุณโยชิรีวิวนั่งให้ดูแล้วหนึ่ง แล้วก็หายห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วยระบบ ที เอส เอ Lock มาตรฐานสากล พร้อมเป็นตัวแทนกระเป๋าแบรนด์ไทยที่ไปเฉิดฉายเดินทางได้ทั่วโลก เรียกได้ว่ารุ่นนี้มงแล้วมงอีก ใครที่ตามหาน้องอยู่ เราเติมของให้แล้ว รีบไปกดซื้อที่ตะกร้าได้เลย